การไล่และกำจัดแมลงที่ต้นพืช เวลาเราปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรและมีแมลงศัตรูพืชมาทำลาย เราจะมีวิธีไหนในการลดต้นทุนในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางในการลดต้นทุนในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชให้ทุกท่านนำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับเพื่อประหยัดรายจ่ายเดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าสูตรนี้สามารถลดต้นทุนและไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หรือเปล่านะครับตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาลดรายจ่ายในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรเวลาเราปลูกต้นพืชแล้วนะครับแมลงศัตรูพืชมาทำลายทำให้ผลผลิตเราไม่ได้นะครับในวันนี้ผมมีแนวทางในการลดต้นทุนในการทำการเกษตรด้วยสิ่งนี้กันเลยครับ ทุกท่านส่วนมากจะมีภายในครัวเรือนของเรานะครับเครื่องปรุงรสที่เหลือจากการปรุงอาหารนะครับ แบบนี้นะครับนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เพราะว่าในเครื่องปรุงรสแบบนี้นะครับคือน้ำส้มเห็นไหมครับ หนึ่งถุงแบบนี้ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เพราะว่าไล่แมลงศัตรูพืชได้ทั้งสวนเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูว่าน้ำส้มสูตรนี้นะครับผสมกับสิ่งใดในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับ น้ำส้มเครื่องปรุงรสหนึ่งซองแบบนี้นะครับใช้ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ทั้งสวนเลยนะครับเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าเราจะใช้กระป๋องป๊อกกี้หรือถังฉีดพ่นก็ได้นะครับหนึ่งซองน้ำส้มแบบนี้นะครับของที่เราเหลือใช้แล้วผสมกับน้ำเปล่า เทลงไปรวมกับน้ำเปล่ากันเลยครับ และเราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นน้ำยาล้างจานช่วยเป็นสารจับใบและเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำส้มซึ่งผสมกับน้ำนำมาไล่แมลงศัตรูพืชกันนะครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วทำการปิดฝากันเลยครับ ที่เราจะนำไปใช้เราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที หลังจากที่เราได้น้ำยาสูตรนี้นำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชแล้วนะครับเราฉีดพ่นไปที่ต้นพืชกันเลยครับ ในการฉีดพ่นเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับจะได้ผลดีเลยครับเพราะว่าแมลงศัตรูพืชจะเข้าทำลายต้นพืชตอนช่วงเย็นนั่นเองครับ ความเปรี้ยวและกรดของส้มที่อยู่ในเครื่องปรุงรสแบบนี้นะครับเมื่อเราผสมน้ำแล้วผสมด้วยน้ำยาล้างจานจะช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีเลยครับและคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับสูตรนี้เราจะฉีดพ่นไว้ที่ต้นพืชนะครับประมาณเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งช่วยต้นพืชเราปลอดภัยจากแมลงศัตรูพืชเลยครับแนวทางในการทำการเกษตรแบบนี้นะครับช่วยประหยัดรายจ่ายลดต้นทุนภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยนะครับ พืชที่กำลังติดดอกและออกผลแบบมะเขือนี่นะครับใช้สูตรนี้ฉีดพ่นก็ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ ในการฉีดพ่นใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ เห็นผลผลิตภายในบ้านของผมแบบนี้ไหมครับโดนแมลงศัตรูพืชเข้าทำลาย ต้นพริกเสียหายเลยครับ ในวันนี้ผมจึงมีแนวทางในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชด้วยสูตรน้ำส้มเครื่องปรุงรสที่เราเหลือใช้แล้วนะครับนำมาผสมกับน้ำร่วมกับน้ำยาล้างจานนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำสูตรนี้มาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่สวนพืชผักของเรานะครับ และสูตรนี้ถ้าทุกท่านนำไปใช้อยู่เป็นประจำนะครับได้ผลดีแน่นอนเลยครับต้นพืชของเราจะปลอดภัยจากแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel กับผมเครื่องปรุงรสน้ำส้มแบบนี้นะครับเมื่อเราผสมน้ำแล้วไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชผักของเราได้ผลดีแน่นอนลองทำใช้อยู่เป็นประจำทุกท่านจะรู้เลยครับว่าช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ